เอ็มหลานรัฐมนตรีขืนใจดาราสาวศาลให้ประกันตัว หนึ่งล้านบาท อัยการสั่งฟ้องเอ็มอภิดิษฐ์หลานรัฐมนตรีสามข้อหาขืนใจดาราสาวศาลให้ประกันตัวเอ็มหนึ่งล้านบาทห้ามออกนอกประเทศยุ่งเหยิงพยานและผู้เสียหาย เรื่องนี้ขอเท้าความนิดนึงนะคะ คือเหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม นายเอ็มได้ชวนดาราสาวไปคุยเรื่องงานที่รีสอร์ทแถวย่านลาดพร้าว แต่เมื่อไปถึงก็ให้ดาราสาวดื่มโซจูไป จากนั้นดาราสาวก็ไม่รู้สึกตัว พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าไปอาบน้ำพบคราบอสุจิ จึงเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล พบสารคัดหลั่งจริง จึงรู้ว่าตนถูกลวงไปข่มขืน จึงได้เข้าแจ้งความที่สน.โชคชัย กรณีพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยนำความเห็นพร้อมสำนวนคดี เสนอพนักงานอัยการพิจารณาสั่งฟ้อง คดีนายอภิดิษฐ์อินทุลักษ์หรือเอ็มอายุ สามสิบสี่ ปี นักธุรกิจบันเทิงหลานชายอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา นายอภิดิษฐ์เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.โชคชัยก็ถูกนำตัวส่งฟ้อง ฝากขังที่ศาลอาญารัชดา และถูกคุมตัวเข้าเรือนจำ โดยนายอภิดิษฐ์ยื่นขอประกันตัวหลายครั้งแต่ศาลไม่อนุญาต เหตุกลัวไปยุ่งเหยิงกับพยาน ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา เก้า มีคำสั่งฟ้องนายอภิดิษฐ์จำเลยในความผิด สาม ข้อหาได้แก่ หนึ่ง ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นอยู่ในภาวะที่ไม่อาจขัดขืนได้ สอง กระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่อาจขัดขืนได้ สาม ข่มเหงคุกคามโดยกระทำอันมีลักษณะส่อไปในทางที่จะล่วงเกินทางเพศ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเจ็ดหก สองเจ็ดแปด และ สามเก้าเจ็ด คดีนี้ดาราสาวได้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม โดยทนายตั้มจะเป็นทนายความในคดีให้ด้วย ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ศาลอาญารัชดา ศาลนัดสอบคำให้การจำเลย คดีดำที่ อ สองแปดเจ็ดแปดทับสองห้าหกห้า ศาลพิเคราะห์แล้วมีคำสั่งอนุญาตให้จำเลยประกันตัวระหว่างพิจารณา โดยตีราคาประกัน หนึ่งล้านบาท พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยข่มขู่พยาน ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานในคดี ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาล ให้แจ้งตรวจคนเข้าเมืองให้ทราบ รวมถึงอนุญาตให้ผู้เสียหายเข้าเป็นโจทก์ร่วมในคดีได้ศาลนัดคู่ความทั้งสองฝ่ายนัดไกล่เกลี่ยวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา เก้านาฬิกาสรุปประเด็นคดีดังกับทนายจอย